โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยค่ะ นางสาวกัลยาณีแจ้งจุน
ธงชาตินายธนัทเรืองศรีนะครับ ซึ่งพี่ธนัทของพวกเรานะครับ ก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำและเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ และได้คว้าเหรียญทองและเหรียญอื่นๆอีกมากมายมาให้กับพวกเราชาวภูเก็ตวิทยาลัยชาวฟ้าขาวนั่นเองครับ
ตามมาด้วยธงโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยค่ะ นายปุญญพัฒน์ปางลิขิตค่ะ
ตราสัญลักษณ์โรงเรียน ตราชดา นางสาวทอตะวันเต็งรัง ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 40 คนสุดท้าย To be number one idol และเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับ
ตามมาด้วยธงฟ้าขาวค่ะ นายณัฐพลลิ่มดุล และนายจิรเวชทัศนสมวิจารณ์ค่ะ
ตามมาด้วยเหล่าชดาคทากรโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ตามมาด้วยเหล่าชดาคทากรหนุ่มหล่อโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน ฉลาด smartness แจ่มใส smile และจิตใจงาม spirit นั่นเองครับ
ซึ่งเหล่าชฎาคทากรของเรานะคะ ประกอบไปด้วย 8 คนด้วยกันค่ะ เด็กชายกฤตเมธพัฒนภักดี นายชยพลมากผล นายทวีเกียรติจิตสำรวย นายจิรทีพอ่ำยิ้ม นายฟาอิสจิตชำนาญ นายธนเดชทองสร้าง นายกิติกวินนวกะ และนายสรพัฒน์กิจไพบูลย์ทวี และต่อไปนี้นะคะ ทุกท่านจะได้รับชมกับการแสดงของเหล่าชฎาคทากรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดัง ๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 3 4 5 6 7 5 6 7 8 1 2 3 4
และนี่คือเหล่าชฎาคทากรของเราค่ะ ซึ่งภูเก็ตวิทยาลัยนะคะ ยังคงคอนเซ็ปต์สวยหล่อด้วยเครื่องแบบนักเรียนนะคะ และปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วค่ะที่ได้ยึดคอนเซ็ปต์นี้นะคะ
ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับคนไทยทุกคน ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ หรือ 72 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10
เคลื่อนแล้วเรียบร้อยสำหรับภูเก็ตวิทยาลัยค่ะ นะคะ
ชฎาอยู่ในสายเลือดฮะ
สถาบัน ถูกต้องนะคะสถาบันชั้นนำของจังหวัดภูเก็ตเราด้วยสำหรับภูเก็ตวิทยาลัยนะคะ ขอบคุณ น้องๆนะคะขอบคุณผอ.ขอบคุณคณะครูขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกๆสถาบันนะคะ ที่มีส่วนช่วยให้พิธีเปิดของเราเสร็จสิ้นไปอย่างสวยงาม
ครับ
และก็ขอบคุณท้องฟ้าที่เป็นใจ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าคณะ
ตอนนี้ครึ้มๆเลยนะ
ประธานจัดงานและคณะกรรมการจัดงานไปวนมาหลายที่ เสร็จจากงานนี้ก็ไปแก้กันด้วยนะคะ
อ๋อ ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเป็นเหมยกันได้ นะคะ
ผมต้องหาคนปักตะไคร้ให้ได้ว่าใครคนปัก
ในคณะไม่น่าจะปักตะไคร้ได้นะไหมคะในคณะผู้จัดนะคะเรียกว่าขอบคุณโรงเรียนบ้านไม้เรียด้วยนะอบจบ้านไม้เรีย
ได้นะ ครับขอบคุณมากมากครับท่าน
ลุ้นทองกันต่อไป
ผู้อำนวยการนะของโรงเรียนอบจไม้เรียบ
นะคะ นะคะ มีจริงๆนะคะครูเจนะคะจริงๆ
คุณนาทีผิวโชค
ไม่ต้องคาดหวังอะไรแล้ว
แล้วก็เบื้องหลังของกีฬาครูเจ
ใช้เหรียญทองที่นักกีฬาแขวนอยู่ไปจำนำได้เลยนะคะเพราะเหรียญใหญ่มากหนักมากเลยทีเดียวนะคะ
เอาละ
สวยงาม
เดี๋ยวเราจะรอเสียงวงดุริยางค์ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตในลำดับต่อไป
ใช่นะคะ
นะครับ
นี่เขาไปแข่งขันระดับประเทศมาก่อนหน้านี้นะคะจัดเต็มมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าได้รับรางวัลรองชนะเลิศมาด้วยนะคะ